เมนูนี้จะทำยากหน่อยนะคะ หลายขั้นตอนเลยค่ะ แต่เวลาทำออกมาแล้วรับรองว่าอร่อยแน่นอน กินกับแกล้มได้แบบแซ่บมากเลยค่ะ อื่นนะคะ ถ้าใครมีงบก็เอาเบียร์กระป๋องนะคะ มาแช่ไว้ในตับของเราแบบนี้เลยนะ ถ้าไม่มีงบก็ไม่ต้องก็ได้ค่ะ แบบนี้จะทำให้ตับของเรามีความนิ่มมากยิ่งขึ้นนะคะ แช่ไว้ประมาณครึ่งชั่วโมง ก่อนอื่นเราจะใช้เกลือ 2 ถุง โป๊ยกั๊ก พริกไทย เกาเครือแดง ตามด้วยพริกแห้งนะคะ คั่วให้เข้ากันแบบนี้เลยค่ะ สามารถหาซื้อได้ตามแมคโครนะ จะบอกว่ายากก็ไม่ยากนะคะ จะบอกว่าง่ายมันก็ไม่ได้ง่ายเหมือนกัน แต่ว่าถ้าชอบนะคะ ลองไปทำตามนะ รับรองว่าอร่อยแน่นอน อย่าลืมกดหัวใจกดติดตามให้ด้วยนะ นำตับของเราใส่เข้าไปนะคะ แล้วก็นำเกลือโบะไว้แบบนี้เลยค่ะ ปิดฝาไว้เปิดไฟอ่อนประมาณ 40 นาทีนะคะ ต่อไปเราไปเตรียมซอสกัน กระเทียม ต้นหอม พริกป่น งาขาว ตามด้วยน้ำมันร้อนๆราดลงไป ซีอิ๊วขาว ซีอิ๊วดำ คนให้เข้ากันเลยค่ะ เพื่อที่จะจิ้มตับของเรานะคะ หรือว่าถ้าใครชอบกินรสชาติไหนก็ทำได้ตามใจชอบเลย ตอนนี้ตับของเราก็สุกแล้ว มีความนิ่มหนึบอร่อยมาก ลองไปทำตามกันเลยค่ะ